สวัสดีครับ อ่า ไปไหนอยู่ที่ไหนเอ่ยตอนนี้ก็ นี่เลยครับหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดใน โลกนะครับนี่เลยองค์ใหญ่ๆเลยฮะ ไปไหนกันวันนี้ มาพร้อมกับประทัดนะฮะประทัดหนึ่งหนึ่งพันนัด มากับใครเหรอนู่นครับที่รักครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปจุดประทัดกันครับ ไปกันเลย หนึ่งพันนัดนี้นะฮะเราจะเรียกเงินมา หนึ่งพันล้านบาท เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าเราจะจุด ได้สักขนาดไหน ไปกัน จุดกันแล้ว
ชื่อเสียงโด่งดังเสียงประทัด
จุดกันแล้ว ดูกันนะนะดูนะดูนะ
มีการกำหนดจุดประทัดถวายให้กับองค์พระหลวงพ่อทวดเขาใหญ่และไอ้ไข่
ดูนะ ดูนะครับ
ขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญ
ดูนะนะดูนะนะ นะครับไม่พูดมากนะครับไม่พูดมากนะฮะ เจริญรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยการงาน รุ่งเรืองรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุปัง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  ดังเหมือนประทัดที่ได้จุดเมื่อสักครู่นะฮะ รักดังสมหวังขอให้ทั้งสองคนนี้รักกันยาวๆนะครับ